สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์กำลังจะออกไปข้างนอก แต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อน แล้วก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะคะ จะพาน้องสกายไปอาบน้ำเดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าวันอาทิตย์รถไปไหนกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือแถวบ้านค่ะ เมื่อกี้รถสั่งไปแล้วจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ที่รถสั่งมา พอดีเมื่อกี้ฉุกละหุกวุ่นวายกับน้องกาย อันนี้ค่ะ จะเป็นเส้นเล็ก แล้วก็รถให้เขาลวกพอดีเขาลวกนี่ค่ะ ขอน้ำซุปน้องด้วย พอดีเขาลวกไม่สุกเราเป็นคนที่กินสุกเนาะ แล้วก็วันนี้สั่งลูกชิ้นปิ้งเนี่ยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะแถวนี้ ตอนกลางวันมันก็จะร้อนหน่อยนึง แต่ว่าอากาศดีมาก บรรยากาศดีค่ะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเรือนแน่งน้อยจะมีร้านกาแฟด้านบน
ปกติค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะทุกคน รถก็ให้ดู นิดหน่อยนะคะ รอบๆร่มรื่นมากค่ะ รถเคยมา แล้วครั้งหนึ่ง บรรยากาศดีมากไทยสมัยก่อน
เรือน
นึกถึงบรรยากาศแบบ สมัยอยุธยาอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากค่ะ ถ้าใครที่มีโอกาสมาได้นะคะ อยู่ตรงแถวศรีนครินทร์ค่ะ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่รถแบบออกข้างนอกแล้วก็กินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านเอาเด็กไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำความสะอาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เตรียมตัวไปทำงานพรุ่งนี้นะคะ ใครที่อยากจะซื้อน้ำพริกนะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะรถ pre-order ทุกสัปดาห์ค่ะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ
สำหรับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย